นะคะก็อย่าลืมนะคะกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้เซฟได้หรืออยากสมัครสมาชิกก็สมัครได้นะคะว่าเขาเรียกไงเป็นค่าขนมในการสุ่มกาชา ก็ได้เช่นกันนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาแล้วบอกเลยว่ามาสุ่มกาชากันเต็มอนูอย่างแน่นอนเพราะว่าวันนี้เราจะต้องหานะคะให้ได้ครบเจ็ดตัวให้ได้เนาะตอนนี้ขาดอีก สองตัวเท่านั้นนะทุกคนกับ สองหมื่น นะคะ สองพันหกร้อย นะคะที่จริงถ้าทำ quest นี่น่าจะได้อีกหนึ่งอ่ะมาสุ่มกันสักโลหนึ่งอะสุ่มเอาแบบหอมปากหอมคอกันก่อนเนาะนี่เต้าชาวนี่ระดับสูงทุกคน เริ่มเลยอุ้ยสุ่มแบบที่เผลอ แบ็คเพอร์ไปแบ็คเพอร์อีกตัวไป แบ็คเพอร์กันไปเลย เอ้ยเฮ้ยได้อะไร จ้าอยากจะแหม่ถึงดาวอังคารเลย เกมหลักเกมรอง มา ได้เลิกงามยามดีไปครับหนึ่งจึก หนึ่งจึกไป ไปครับปึ้งโอ้โหแตงโมลูกโตๆใหญ่ๆ โอ้โห อือหือ ปังมาก อ่ะกดจึกหนึ่งไป สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อือหือโอ้โหตัวนั้นจะไม่ออกให้เลยเหรอมันต้องมีสักตัวแหละวะทุกคนโอ้โหป้ายคอนเสิร์ต สวยมาก เค็มปัดเลยเค็มปัดเลย เราก็กดกันเลยสิคะ ป่ะ โอ้โห มาบูไฮสวัสดีค่ะสาว <laughs> โอ้โห อือหือ แม้แต่ skin ยังไม่มา rate เท่าเดิมแหละดวงไม่ดี <laughs> แม้แต่ skin ยังไม่มาโอ้โหแม่หุงข้าวต่อดีไหม <laughs> หนีไปหุงข้าวได้ไหมคะ <laughs> แรงมากเลยอ่ะ อือหือ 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 เฮ้ย อย่างน้อยได้ต้องสามเศษ หรือว่าเราจะต้องเข้ารถเชลเราอาจจะต้องมาดูหน้าน้องหรือเปล่า อาจจะต้องแบบมาดูหน้าน้องอะไรอย่างนี้ เออ อาจจะแบบ เอ้ย มาดูหน้าน้องแล้วแบบค่อยสุ่มกาชาอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้ ที เอส เนาะ เรามาดู อ่ะ มาดูกันก่อน skin อ๋อ เปลี่ยน skin ให้น้อง ไป อย่างนี้ต้องมาแล้วแหละ อย่างนี้ต้องมาแล้ว โอ้โห ไม่มาไม่ได้ยังไง ไม่มาไม่ได้ยังไง คุกกี้แค่สองตัวเองเซชาสวัสดีค่ะ โอ้โห เจ็บใจ <laughs> เจ็บใจเหลือเกิน เจ็บใจ <laughs> เฮ้ยทุกคนหรือเราจะต้องไปแบบสุ่มแบบสุ่มสมบัติแบบแกล้งแกล้งสุ่มสมบัติปะอ่ะแกล้งแกล้งสุ่มสมบัติใช่ไหม เพื่อแบบตัดเลทอะไรอย่างนี้นะคะ ลอง โอ้โห อันนี้ขนาดสุ่มสมบัตินะ ลองดูแบบเปอร์เซ็นต์การออกของตำราวิชิตศึกซึ่งค่อนข้างน้อยมาก เอาใหม่ไหม แบบใครมีวิธีแบบทำให้ดวงดีขึ้นบอกหน่อยนะ ใครมีวิธีทำให้ดวงดีขึ้นบอกด้วย <laughs> แล้วแบบทำยังไงอะไรอย่างงี้แบบเออแบบถึงดวงดีอันที่แบบน่าจะออก stream ได้ด้วยนะ <laughs> สาธุเก้าเก้าเก้าขอให้ผมได้เลย <laughs> สาธุเก้าเก้าเก้าแล้วนะ ไปครับ ต้องมาแล้วปะ ต้องมาแล้วปะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ได้ skin โจเจโฮปอ่ะทุกคน เฮ้ย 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 ได้จริง <laughs> เฮ้ย ได้จริง เอาอ่ะทุกคนสาธุเก้าเก้าเก้าอ่ะทุกคน เอาอ่ะ เอ้ย ได้ อาร์ เอ็ม จริงด้วย <laughs> เอ้ยป๊าดได้จริง โอ้โห ทุกคน สาธุเก้าเก้าเก้า ปังเฮ้ย เอาวะ สาธุเก้าเก้าเก้าวะ เอาวะ <laughs> สุ่มไม่เกลือแน่นะวิ เย้ ได้แล้วสิตัวแต่เกมให้ซับสิตัว ถึงเวลากราบให้บูชาให้คาถา เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ทุกคน เฮ้ย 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 ได้สองตัว เฮ้ย เซฟนึกว่ามันจบแล้ว เซฟก็เลยไม่ได้กดต่อ เฮ้ย เฮ้ย เอาจริง แนะนำทุกคนที่เข้ามา stream ในวันนี้นะคะ แนะนำว่าเอออย่าลืมลดเสียงในการดูและชมด้วยนะ เพราะว่ากรี๊ดดังแน่นอน ปังมาก <laughs> สุ่มไม่เกลือแน่นะวิโอ้โหไม่เกลือจริง <laughs> แต่ซ้ำไม่เป็นไร ถือว่าได้ ถือว่าได้ได้ทั้ง skin เนาะมิกดอบเนาะแล้วก็เป็นคุกกี้ อาร์ เอ็ม นะคะ ได้ V ซ้ำมา ไม่เป็นไร เหลืออีกตัวนึง เหลืออีกตัวนึง เออ ตอนแรกก็นึกว่าได้ อาร์ เอ็ม เสร็จปุ๊บก็แบบโอเคตัวเดียวอะเนาะหลบๆไป <laughs> เอ้ยเรายังขาดอีกตัวหนึ่งทุกคน ขาดอีกตัวหนึ่งอ่ะ เอาอะไรค่ะหัวใจ หนูให้หัวใจเลยนะคะ ให้หนูสุ่มได้อีกตัวหนึ่ง <laughs> ให้สุ่มได้อีกตัวหนึ่งนะคะ <laughs> อะไรสาธุเก้าเก้าเก้าจริง ขอให้ปัง จริงๆนะวิ เออ ขอให้ได้สุกันนะพี่ ได้ตัวแรกเลย ต้องมาแล้วแหละ อิโมจิเนี้ยแบบ นี่คือถ้าได้นี่ก็คือแบบจุ๊บพร้อมกันเลยนะแบบ ไป จัดไป จัดไป อือหือ โอ้โห อุตส่าห์แบบลุ้น อือหือ ไอ้รอบนี้ไม่มาว่ะทุกคน แรปให้เขาฟังใช่ไหมโอ้ทุกการเป็นแรปโยโยโยออกแน่นอน โย ไป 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 โอ้วิ่งตอบขาดหนึ่ง พี ที ดี ขาดสอง เฮ้ย ทุกคน ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยว เอาจริง จริงปะ โอ้ได้ซ้ำวันนี้ของคุณเซฟวันนิ่งค่ะ ชารีหนึ่งดาวดีไหมได้ เล่นได้ดี อุ้ยได้ตัวซ้ำ แต่ก็ได้อยู่ ตัวเดียว ตัวเต็งแล้วนะ <laughs> ใช่ ขาดซูก้าตัวเดียว อุ้ย แต่มันก็ ถือว่าคุ้มอยู่นะ ได้มาตัวนึงอะไรอย่างงี้ แต่ว่าซ้ำ อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว ออน ออน จี เอ็ม เดี๋ยวได้จองกุ๊กค่ะน้อง ใครที่เห็นเซฟเกลือสุ่มส่วนเลย ได้แน่นอน ไป เป็นแรปเนาะ ไปไป เอ่อ ถ้า จี เอ็ม ดูอยู่นะคะ ก็น้องเซฟเหลืออีกตัวเดียวนะคะ ก็จะครบเจ็ดตัวแล้วนะคะ ก็จะครบเจ็ดตัวแล้วนะคะ พี่เวทดูอยู่นะ พี่เวทก็แบบ สองแน่นอน ไป คลิกสุดท้าย หนูขอหน่อย ขอหน่อย ไป โอ้โห ขนลุกแล้ว ขนลุกแล้ว ตอนเนี้ย ขนลุกแล้ว โอ้โห จบแล้ว <laughs> โอ้แบบคนแขนกำลังลุกเลยเซฟมีอีก